ซื้อเข้าใหม่นะครับ Audi tt เครื่องเทอร์โบ โคตรแรงครับผม มีรถซิ่ง รถสปอร์ตจอดไว้ไม่ได้ขับนะครับ ต้องการอัพรุ่นนะครับ โทรหาผมได้ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ aoddet นะครับ รับซื้อครับผม รับซื้อ รับซื้อ โดยตรงเลยครับ อันนี้เข้าใหม่โคตรสวยนะครับ โอ้โห เนียนกริบเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดการรับซื้อไว้ให้นะครับ รับซื้อรับขายนะครับผม ใครหาอยู่ก็โทรเข้ามาได้ สวยกริบเลยครับผม เนียนๆเลย เนียนๆเลย ผมบอกเลยครับ อย่าช้า อย่าช้า สวยกริบเลย ภายในแดงครับ ตัวนี้ภายในแดง เนียนๆเลยผม เบรกล้อครบนะครับ อืม สวยๆเลย สวยๆเลยฮะพี่ท่านใดต้องการขายนะครับ มาเลย จัดไป ต้องการซื้อก็โทรมา โอเค ฝากด้วยครับผม กู๊ดคาร์รถซิ่ง เควัต